ออกเดินทาง Poland
ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเทศกาลก็คือว่าช่วงเทศกาลเทฟกันซี่ ก็พาลูกไปเที่ยว พร้อมไหมครับ ชินพร้อมไหม ไม่พร้อม
ชินบอกว่าไม่อยากเอ่อนั่งเครื่องไป Poland ก็เลยบอกให้นางขี่สเต็ปไปแล้วกัน
พาน้องไปเที่ยว Poland นะคะ ก็คือเมื่อกี้นี้แบบเราวิ่งแบบฉุกละหุกกันมาก คือตอนนี้ก็คือได้เวลาเครื่องจะขึ้นแล้ว แล้วทุกคนก็โดนข้าวเหนียวหมูย่างไป ตอนนี้ตาก็จะปือแล้ว เดี๋ยวขอหลับก่อนเนาะ ถ้าไปถึงก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดู บาย
Prosimy również ostrożnie otwierać półki nad Państwa głowami, gdyż Państwa bagaże mogą wypaść i spowodować urazy.
ชิน เดี๋ยวชินถึง Poland แล้ว นี่
Jeżeli są Państwo osobami palącymi, prosimy powstrzymać się od palenia do czasu, kiedy znajdą się Państwo w miejscu do tego
เครื่อง land แล้ว
อ้าว
wyznaczonym. Można korzystać już z telefonów komórkowych.
ถึงแล้วลูก
ถึงแล้วลูก
W imieniu Ryanair Bus oraz całej dzisiejszej załogi chcieliśmy podziękować za wspólny lot i życzymy Państwu bezpiecznej dalszej.
ถึงไหนวะ เครื่องลงแล้วนะครับผมถึงเมือง คาคู ประเทศ Poland นะครับผมเที่ยงเที่ยง บรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรวะ อ้าว ยังไม่ถึงกาเกานะสิเครื่องมันลงเมือง Katowice อยู่นะจ๊ะเราต้องนั่งบัสอีกชั่วโมงหนึ่งไปเมืองกาเกานะฮะ เมืองท่องเที่ยวของที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันที่รัก ช่วยเล่าเหตุการณ์ซื้อตั๋วเมื่อกี้ที่ airport หน่อยเกิดอะไรขึ้น
ฉุกละหุกมากพอดีปกติแล้วอะถ้าเรามาที่ airport ของ Katowice อะจะจะต้องนั่งรถบัสอย่างเดียวไม่มีรถไฟนะจะต้องนั่งรถบัสเพื่อจะเข้าเมืองแล้วทีเนี้ยเราก็เห็นว่าเออรถบัสเข้ามาแล้วเราก็เออพยายาม รีบซื้อตั๋วกันแต่พอเวลาที่ซื้อตั๋วอะแล้วรถบัสอะที่เขามาถึง airport อะคนแน่นเหมือนแน่นกันเป็นปลากระป๋องเลยแล้วเราก็คิดว่าเออก็ยังบอกต้นอยู่เลยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาก็คงลงแต่ที่ไหนเขาไม่ลงเราคิดว่าคนจากข้างนอกเข้ามาใน airport ใช่ไหมเราก็นึกว่าเขาจะลงแต่ที่ไหนแล้วสรุปเราก็เลยแบบเออขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้แล้วแบบทำไงอะก็เดินไปนั่งตั้งหลักก่อนสรุปตอนนี้ฉันก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกสิบห้ายูโรเพื่อมาซื้อเออเพื่อมาซื้อตั๋วขึ้น minivan เนี่ย เพื่อจะไปส่งเราที่ในเมืองก็คือก็คือว่าเราเสียตั๋วทิ้งไป มากับลูกก็ต้องใช้เงิน
จากสนามบินนะฮะผมก็ shuttle bus มาส่งที่ station bus เอ่อ train station ในเมืองนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Katowice มาถึงก็ฝนตกเลยนะฮะ เดี๋ยว เช็คอิน วันนี้เราจอง บี แอนด์ บี ไว้ ไปดูห้องกัน
สองหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด
กำลัง กำลังงม
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด
รหัส ทางเข้าอยู่
ศูนย์ศูนย์
น่า
เราก็มาถึงที่พักแล้วด้วยความทุลักทุเลเพราะว่าฝนมันตกนะคะ ก็เลยต้อง โบกแท็กซี่กันมาแล้วก็มาถึงที่พักแล้วกำลังจะได้กุญแจแล้วก็ไขเข้าไปตามมาเลยค่ะ โอ้ โอ้ Please take off your shoe. Please take off your shoe. ต้องไขข้างในเลย
มี ห้องคงเครื่องครัว ห้องนอน โอ้ ว้าวโอเค หาห้องน้ำ อ่ามีเครื่องซักผ้าให้ด้วย
ตรงนี้สวย
เปิดไฟหน่อยสิ
เออเจอห้องน้ำสวย
โอเคทุกอย่าง
ตรงปกอยู่เปล่า
วันแรกครับ ตะลุยห้าง <laughs> ฝนตกนะฮะ เข้าห้างดีกว่าแล้วก็มีพวกของเล่นเด็กอาหารพาลูกพาเมียไป enjoy ก่อน
เจบี
อันนี้ก็จะตื่นหูตื่นตาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอาหาร Polish แล้วแล้วก็ ใช้ได้เลย คือค่อนข้างตกใจกับราคานะฮะราคาที่ Poland ทุกอย่างถูกมากอีดอกคือค่าโดยสารแท็กซี่อาหารการกิน ค่าครองชีพก็ถูกถูกแหละเพราะว่าคน Poland ถึงไม่ค่อยอยู่ใน Poland สักเท่าไหร่ <laughs> ชอบซุกซนออกไปอยู่ ประเทศอื่นนะครับเพราะว่า ก็ทำงานได้มากกว่าก็เหมือนเราก็
เขาห้างเฮิ่งมันโอเคเลยนะเว้ย
อืม
ใช่
อย่างถ้า
แล้วไม่เข้าใจนะพวกคนเบลเยียมมันชอบเหยียด
ลงไปนิดนึงไปอยู่สวิตนะค่าครองชีพแม่งห้าเท่าผมคิดว่าแม่งแพงสัตว์สวิตอะ <laughs> นี่ก็คือ มาเที่ยวทุกทริปครับต้องมาเฝ้าตู้เกมครับผม โอ้ซัดใจแล้วอ่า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  นี่แหละครับพ่อแม่มีลูกเล็ก <laughs> ทุกทริปฮะ <laughs> ไปโอ้โหมาถึงร้านอาหาร Polish แล้วเราก็ต้อง กินของบ้านเขาฮะ <laughs> นิดๆหน่อยๆเขาบอกว่ามานี่ต้องกินเกี๊ยว <laughs> แล้วดูของแกของกิน โอ้โหวันนี้มาตะลุย อาหาร โอ้ยยาวไปดูน <laughs> มื้อแรกใน Poland ลุย อือยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะครับท่าน แกมีตับหวานด้วย ไอ้กดใหญ่เลยเฮ้ย เอาอะไรกันบ้าง
เอากับข้าวนะคะเอา
ไหนดูหน่อย
ข้าวไป
โอ้โห
ไม่มีแตงกวา อันนี้มันแตงกวาอยู่ในโยเกิร์ต
ละลานตาคุณแม่กับคุณลูก
มา มามาเอาอันนี้ให้มา
โอเค ไปนั่งคอย นี่นะฮะ ได้มาแล้วอาหาร มื้อแรกใน Poland นะครับผม เป็นเหมือนข้าวราดแกงเลยแก ฉันก็ตักทุกอย่างที่ ฉันอยากจะกินมานะ มีกงมีเกี๊ยว มีมงมีหมูสลงสลัด ได้เวลาที่ผมลองชิมแล้ว อะไรที่ผม curious ที่สุดก็คือ อีก้อนกลมๆใส่ซอสนี้มันดูเหมือนไก่ชุบแป้งทอด ฉันก็คิดว่ามันเป็นไก่ชุบแป้งทอดแน่นอน
อยากเล่นจังเลย
รอแป๊บนึงลูก ชิมไก่ชุบแป้งทอดก่อน มาเข้าไป
เธอ
แป้งล้วนๆจะเออ จบแน่นอน บรรยากาศกลางใจเมืองนะครับ Katowice Poland ก็สวยดี ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ ดูปลอดภัยดี ดีกว่าฝั่งเบลเยียมแล้วก็ปารีสเยอะนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะกะเลกะลาด เต็มไปด้วยขี้เมาไม่มีเลย เมืองดีมากเลย ผู้คนดูเป็นมิตรด้วยซ้ำ
วันแรกเราอยู่กันที่ Katowice หรือเราได้ยินเขาพูดว่า Katowice แต่ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม ก็คือวันแรกผ่านไปได้ด้วยดี ตอนนี้กำลังจะไปเดินเล่นที่ จัตุรัสก็คล้ายๆเหมือน square เหมือนครุปลา บ้านเราอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีอะไร คือพาลูกไปกินข้าวแล้วไปเล่นมาแล้ว แล้วก็ จะเดินเล่นแล้วเดี๋ยวจะหาซูเปอร์มาร์เก็ตกับ ซื้อของซื้อน้ำกลับไปทำกินที่อพาร์ตเมนต์เรา โอเค ตื่นเช้านะคะ เช้าวันที่สอง คือตื่นเช้าจริงๆ ไม่เข้าใจว่าทุกครั้งเวลาที่มาเที่ยวอ่ะ มาเที่ยวทีไรนะ มันจะชอบแบบว่าเข้านอน เข้านอนเร็ว เข้านอนหัวค่ำแล้วเราก็จะตื่นหกโมง หกโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป energy ตกกันช่วงประมาณบ่ายๆนะ คือแบบวันเนี้ยพากันแหกขี้ตาตื่นมาแบบหกโมงแล้วแบบสภาพแม่แบบ หน้าสดมาก คือแบบยังดีนะ ยังได้แบบได้ชงมัทฉะหน่อยนึงอ่ะ คือฉันยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็นี่ ทำกับข้าว ให้ลูก พาสต้าคาโบนาร่า แล้วก็ น้องกินแล้วก็เดี๋ยว ดู YouTube แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกัน เดี๋ยววันนี้วันที่สองนะ เราจะไปขึ้นรถบัสกันจะไปเมืองคาคูฟ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไง ไปแล้วค่ะ เช้าวันที่สองออกเดินทางไปคราคูฟจะไปขึ้น FlixBus นะคะ FlixBus จะอยู่ตรงใกล้ๆสถานีรถไฟคือเราจองไว้รอบ เที่ยงสี่สิบเตชินเป็นไงบ้าง ชินสนุกไหม ไปไหนครับวันนี้ ไปไหน เอาเขิน เอาเขิน นี่นะคะ ด้วยความที่แบบเมื่อวานน้องสนุกมากเลย แล้วก็ อ้อนวอน ร้องขอให้แม่กับพ่อพามาอีก วันนี้ก็เลยจะพาน้องมาเล่นสักครึ่งชั่วโมงก็พอก่อนจะไปขึ้นรถบัสนะคะ เราจะทิ้งน้องไว้ที่นี่เราจะไปกินขนม The winter raspberry tea. Oh, sorry. Give me a pumpkin spice. Pumpkin spice tea or uh, coffee? Tea. Tea. Okay.
อื
For me, please.
ม อืม
Coffee for him.
อืม
Wow, thank you.
Thank you.
ภาษาขอบคุณพูดว่าไง
เอ่อ อะไรวะ เจง เจงคูชา
ชิมกุชะ
เจงคูชา
นี่ค่ะก็คือ บ่ายๆเกือบบ่ายละสายๆแล้วก็จัด ขนมแล้วก็ของหวานเพราะเราเอาลูกเราไปฝากไว้ อันนี้คือ Spice Pumpkin Tea ดูสิ
อืม
น่าดื่มมากเลย ดูดีอ่ะ
ใส่ฟักทองเหรอ
ไม่ไม่รู้มันเออใช่ใช่ใช่ใส่ฟักทอง
พัมกินก็คงไม่ได้ใส่มะเขือเทศ
ถุย
พลิกบัสพลิกบัสตามสไตล์วัยรุ่น
ขึ้นรถบัส ไปไหนเอ่ย
ไปคา คูคาคู
No, ten lekarz mi powiedział, że po piętnastej to go szukać na oddziale.
ขึ้นรถแล้วค่ะ ก็อีกหนึ่งชั่วโมง
Ale jak będę przed piętnastą,
หลับได้ หนึ่งตื่น
to wejdę jeszcze do poradni, to może go tam złapię.
ไปแล้ว คือเมื่อกี้นั่ง FlixBus กันมา ก็มัวแต่คุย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 เรื่องแบบ วันนี้จะกินอะไรกันดีหาอาหารอะไรแบบอยากกินอาหารไทยแซ่บๆแล้วไง คือแบบก็มัวแต่ก้มหน้าหาอาหาร รถเขามาจอดที่ station ยังไม่รู้ตัวกันอีกจนคนเขาลงไปกันหมดแล้ว ถึงค่อยหันมาถามกันว่าเอานี่สถานีอะไรเขาบอกว่าก็คาคุปไงเธอ สรุปลูกอ่ะที่ยังนอนอยู่บนตักอ่ะลูกนอนอยู่แบบก็ต้องรีบอุ้มตาชินขึ้นมาตาชินลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วเราเราถึงแล้วลูก ก็กวีกวาดกันขนของกันใหญ่เลย ใช่ ตอนนี้ก็ได้แท็กซี่ละ ก็เดี๋ยวจะไปที่พักกัน อันนี้นะคะก็คือ วิวไว้รถแทมมาบังฉันพอดีเลย